สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาให้พี่น้องรับชมคือเก่านะจ๊ะเป็นแนวทางฮานอยมัดรวมสี่นอยงวดประจำวันที่ห้าเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่มาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องแอ๋ว ชาแนล ให้กำลังใจกันมาตลอดเนาะจ้ะทุกคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้า เมื่อนี้ก็เป็นแนวทางฮานอยนะจ๊ะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางวันที่ห้าเนาะจ๊ะเฮากลับมาเบิ่งผลสรุปของวันที่สี่เนาะจ๊ะวันที่สี่ เฉพาะกิจเนาะจ๊ะเฉพาะกิจเก้าสี่สาม เก้าสี่สามตัวเจาะตัวเด่นเฮากับบ่มาเนาะจ๊ะมีแต่ในตารางวันเนาะมีเก้า ก็ลดไปเนาะจ้ะ เก้า สองเก้า สองเก้ากับบ่มีเนาะจ๊ะเนาะก็หลุดไปแต่ในตารางวันมาตรงๆเนาะจ้ะสองเก้าเก้าสองเนาะพิเศษสามแปดสาม สามแปดสามกับบ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไปในตารางวันมีแปดเนาะสามสาม สามสามกับบ่มีเนาะจ้ะหลุด ปกติสี่สี่หนึ่ง สี่สี่หนึ่งก็เข้าตัวรูดวิ่งเข้าตัวเด่นเนาะจ้ะ แต่ว่าตัวเจาะเฮาบ่มีเนาะจ้ะมีแต่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะ ก็หลุดไปเนาะจ้ะสามสอง สามสองกับบ่มีเนาะจ้ะหลุดเนาะ วี ไอ พี ศูนย์เจ็ดหกก็เข้าตัวเด่นเนาะจ้ะเด่นศูนย์ฟันศูนย์รูดวิ่งศูนย์เนาะส่วนตัวจอเฮากับรูดคือเก่าเนาะจ้ะรูด หกสอง หกสองก็รูดไปอีกเนาะจ้ะสรุปกับตัวจอเฮาบ่มาเลยเนาะจ้ะมาแต่เด่นหนึ่งศูนย์ฟันศูนย์รูดวิ่งศูนย์หนึ่งเนาะสายรูดสายวิ่งมาอยู่เนาะจ้ะเนาะส่วนในตารางนี่ มีแปดมีสองมีเก้าเนาะจ้ะผู้ใดนำไปรูดไปวิ่งก็ได้เนาะในตารางก็ แอดก็เคยลงคลิปไปก็ได้บอกอยู่เนาะจ้ะเนาะในคลิป ก็เน้นว่าในตารางนี่สามารถนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้ะ สายรูดสายวิ่งก็มาสายจอบ่มาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะแนวทางมีเขามีหลุดก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเรามาตามต่อของวันที่ห้าเนาะจ้ะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสมอเนาะจ้ะ วันที่ ให้เด่นที่ สามกับสี่ ฟันสี่ วิ่งรูดสี่กับสาม ส่วนตารางวัน ตารางวันมีเจ็ด หก เก้า สอง ตัวเจาะมีสามศูนย์ สามห้า สามหก สามเก้า สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด สองตัว ไปกลับทุกครั้งเนาะจ้ะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเน้นไปกลับเนาะ ไปกลับทุกครั้ง ตัวเน้นเนาะจ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะคำเตือนเนาะ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะจ๊ะกับพิจารณาเอาเนาะจ้ะมีตัวมักตัวชอบก็ค่อยหยิบค่อยจับเอาเนาะชมเพื่อความบันเทิง ชมอย่างมีสติเนาะจ้ะ ถ้าบ่มักที่แอดจับคู่มาให้ก็ลองเบิ่งในตารางวันเนาะจับเล่นกับตัวเด่นได้หรือว่าจะนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้ะในตารางวันมากคือกันเนาะจ้ะเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งเพื่อมีตัวถึกอกถึกใจเนาะจ้ะค่อยหยิบค่อยจับไปเนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะจ้ะแนวทางก็มีเขามีหลุดเนาะ ก็บ่ต้องหยิบไปจับไปทุกตัวเนาะจ้ะตัวใดมักตัวใดชอบก็ค่อยพิจารณาเอาเนาะจ้ะ ก่อนที่สิออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะจ้ะให้ช่อง แอ๋ว ชาแนล เนาะจ้ะเพื่อที่จะได้เฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชคเนาะจ้ะมีลาภร่ำๆรวยๆเนาะจ้ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ